สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังช่อง Friday Liverpool Channel ทุกท่าน มาพบกับสรุปข่าวสารความเคลื่อนไหวของสโมสรลิเวอร์พูลประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ วันนี้จะเป็นเรื่องราวหลังเกมที่ลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับ บุกไปเยือนไอแทคแฟรงก์เฟิร์ตแล้วก็ถล่มเจ้าบ้านไปด้วยสกอร์ ห้า ประตูต่อหนึ่งในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสนัดที่ สาม นะครับ ซึ่งเมื่อคืนถือว่าลิเวอร์พูลของพวกเราหยุดฝันร้ายจากความพ่ายแพ้ สี่ นัดติดต่อกันได้อย่างสวยงาม หลังจากบุกไปถล่มไอแทคแฟรงก์เฟิร์ต ห้าต่อหนึ่ง ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก โดยที่โดมินิกโซบอสไลรับบทเด่น ขณะที่ฟลอเรนเวียตก็ฉายแววโดดเด่นอย่างชัดเจน อเล็กซานเดอร์อิซักและฮูโก้เอกิติเก้ลงสนามเป็นตัวจริงร่วมกันเป็นครั้งแรก อาร์เนอร์สล็อตปรับทีมถึง ห้า ตำแหน่ง จากเกมที่แพ้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หนึ่งต่อสอง เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยให้อเล็กซานเดอร์อิซักและฮูโก้เอกิติเก้ออกสตาร์ทร่วมกันเป็นครั้งแรก ผู้เล่นที่ถูกส่งลงสนามเพิ่มเติมได้แก่เยเรมี่ฟิมปง แอนดี้โรเบอร์สัน เคอร์ติสโจน และฟลอเรนเวียตซึ่งทั้งหมดถูกจัดลงเล่นในระบบการเล่น สี่ สอง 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 ที่ค่อนข้างแปลกตา ฟลอเรนเวียตยืนฝั่งขวาแบบหลวมๆ อเล็กซานเดอร์อิซักและฮูโก้เอกิติเก้ยืนคู่กันในตำแหน่งหมายเลขเก้า สองคน ขณะที่เยเรมี่ฟิมปงถูกมอบหมายให้ขึ้นลงทางริมเส้นทางฝั่งขวา สร้างความแตกต่างในเกมรุก ลิเวอร์พูลเริ่มต้นเกมได้ดีอย่างชัดเจน แต่ต้องมาเจอกับข่าวร้าย เมื่อเยเรมี่ฟิมปงแบ็คขวาของทีม ได้รับปัญหาอาการบาดเจ็บที่แฮมสตริงตั้งแต่นาทีที่ สิบเก้า ทำให้ต้องเปลี่ยนคอเนอร์แบรดลีย์ลงสนามมาแทน ในช่วงนั้นอเล็กซานเดอร์อิซักมีโอกาสทองถึง สอง ครั้ง โดยเฉพาะลูกยิงจากจังหวะจ่ายยาวสุดแม่นของฟลอเรนเวียตแต่ยังไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูทว่าทุกอย่างพลิกผัน เมื่อไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตกลับยิงนำไปก่อนจากจังหวะต่อบอลสวยงาม ที่มีมาริโอเกเซ่อดีตเป้าหมายของลิเวอร์พูลเป็นคนเริ่มเกม และลาสมุสคิดเดนเซนเติมมายิงชนเสาเข้าไป อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลไม่ปล่อยให้สถานการณ์ยืดเยื้อฮูโก้เอกิติเก้ตอบโต้ได้ทันที ยิงประตูตีเสมออย่างเฉียบขาดในจังหวะหลุดเดี่ยวจากการแทงทะลุช่องของแอนดี้โรเบอร์สัน จากนั้นเกมลูกตั้งเตะที่เคยเป็นปัญหาของหงแดงลิเวอร์พูลก็กลายเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญเวอร์จิลฟานไดค์โขกจากลูกเปิดของโคดี้กักโปให้ทีมแซงขึ้นนำสองต่อหนึ่งก่อนที่อิไบมาโกนาเต้จะโขกเพิ่มจากลูกเตะมุมของโซโบไลเป็น สามต่อหนึ่ง จบครึ่งเวลาแรกลิเวอร์พูลบุกไปนำไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ต สามต่อหนึ่ง เข้าสู่ครึ่งเวลาหลังเฟเดริโกเคียซ่าถูกส่งลงสนามมาแทนที่อเล็กซานเดอร์อิซักซึ่งน่าจะเป็นการพักเพื่อรักษาความฟิตและดาวเตะอิตาเลียนเกือบทำประตูได้ทันทีจากลูกจักรยานอากาศสุดสวยไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเริ่มเล่นผิดพลาดบ่อยครั้งและเปิดพื้นที่ให้กับลิเวอร์พูลโจมตีได้สะดวกจนในที่สุดฟลอเรนเวียตก็ทำแอสซิสต์แรกของเขาในฤดูกาลนี้สำเร็จจากจังหวะเก็บบอลได้กลางทางแล้วจ่าเรียกให้กับโคดี้กักโปได้แปโล่งๆเข้าไปยังไม่หยุดเพียงแค่นั้นฟลอเรนเวียตยังจ่ายบอลอีกครั้งให้กับโดมินิกโซบอสไลได้ยิงไกลจากนอกกรอบเขตโทษบอลพุ่งเสียบโคนเสาเข้าไปอย่างสวยงามเมื่อได้สกอร์นำขาดอาร์เนอร์สล็อตใช้ช่วงเวลา ยี่สิบ นาทีสุดท้ายของเกม rotation ทีมโดยการส่งโจโกเมส อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์และโมฮัมเหม็ดซาลาห์ลงสนามเพื่อเรียกจังหวะและรักษาความคมของทีมชุดหลัก คุณภาพของผู้เล่นที่ลงมาเสริมช่วยให้ลิเวอร์พูลครองเกมจนจบและคว้าชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของฤดูกาลนี้ไปอย่างเด็ดขาดบทสรุปชัยชนะ ห้า ประตูต่อหนึ่งเหนือไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตไม่เพียงยุติความพ่ายแพ้สี่นัดติดต่อกันของลิเวอร์พูล แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงการเริ่มกลับมาของทีมในยุคของอาร์เนอ สล็อตที่เริ่มเข้ารูปเข้ารอยอีกครั้ง ฟลอเรนเวียตปลดล็อกผลงาน โดมินิกโซบอสไลโชว์คลาสบอล ฮูโก้ เอกิติเก้โชว์ความคมกริบในการยิงประตู และที่สำคัญที่สุดลิเวอร์พูลกลับมามีความมั่นใจอีกครั้งบนเวทียุโรป มาต่อกันที่ ห้า ประเด็นหลังเกม ที่ลิเวอร์พูลบุกไปถล่มไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ต ห้า ประตูต่อหนึ่ง ในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสนัดที่ สาม ฟลอเรนเวียตปลดล็อกผลงานครั้งสำคัญลิเวอร์พูลโชว์ฟอร์มสุดร้อนแรงในคืนวันพุธที่ผ่านมา โดยการบุกไปถล่มไอแทรคแฟรงก์เฟิร์ต ห้า ประตูต่อหนึ่ง โดยมีชื่อของฟลอเรนเวียตทำสองแอสซิสต์แรก นับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีม ขณะที่ระบบการเล่นใหม่ของอาร์เนอร์สล็อตก็เริ่มแสดงให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจ ประเด็นที่ หนึ่ง ระบบใหม่ใช้ได้ผล แต่จะยั่งยืนไหม เกมเริ่มต้นไม่สวยนัก เมื่อไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตทะลวงแนวรับของลิเวอร์พูลยิงประตูขึ้นนำจากโอกาสแรกของเกม ซึ่งดูเหมือนว่ารูปแบบการเล่นใหม่ของอาร์เนอร์สล็อตจะยังไม่สร้างความเหนียวแน่นเท่าที่ควร แต่หลังจากนั้นหงแดงลิเวอร์พูลพลิกกลับมาครองเกมเหนือกว่าอย่างชัดเจน ทั้งในเกมรุกและเกมรับ ยิงได้ถึง ห้า ประตู สร้างโอกาสทั้งหมด สิบแปด ครั้ง พร้อมค่า เอ็กซ์ จี สูงถึง สามจุดสองหนึ่ง เทียบกับเจ้าถิ่นที่ทำได้เพียง ศูนย์จุดสองสาม เท่านั้น ถือเป็นฟอร์มการเล่นที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด คำถามก็คืออาร์เนอร์สล็อตจะยึดระบบใหม่นี้ต่อไปหรือไม่ โดยเฉพาะเมื่อฟอร์มของอเล็กซานเดอร์ อิซักยังไม่ถึงขั้นต้องปรับทีมเพื่อเขา และการจับเอาฟลอเรนเวียตไปยืนทางริมเส้นฝั่งขวา ก็อาจเป็นการลดศักยภาพของเจ้าตัวลง ทั้งที่เริ่มฉายฟอร์มดีขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นเกมเยือนเบรนท์ฟอร์ดในวันเสาร์นี้จะเป็นบททดสอบครั้งสำคัญว่าอาร์เนอร์สล็อตจะเดินหน้าต่อกับแผนใหม่นี้หรือไม่ ประเด็นที่ สอง ฮูโก้ เอกิติเก้ยึดตำแหน่งกองหน้าตัวจริง หากสโมสรลิเวอร์พูลจะกลับมาใช้ระบบกองหน้าตัวเดียว หลังจากทดลองแผนในเยอรมนี การถกเถียงว่าใครควรจะเป็นตัวจริงคงจบลงแล้ว เพราะฮูโก้ เอกิติเก้กำลังร้อนแรงสุดขีด กองหน้าชาวฝรั่งเศสทำประตูที่ หก ให้กับสโมสร จากการลงสนาม สิบสอง นัด และผลงานโดยรวมในเกมนี้ยอดเยี่ยม เขายิงได้หนึ่งจากสามครั้งที่พยายาม จ่ายบอลสำเร็จ สิบเก้า จาก ยี่สิบเอ็ด ครั้ง เลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งได้ สอง จาก สาม ครั้ง และชนะการดวลถึง ห้า ครั้งจาก เจ็ด ครั้ง เมื่อเทียบกับอเล็กซานเดอร์ อิซักที่ถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงพักครึ่ง ความแตกต่างชัดเจนมาก ฮูโก้ อิกิติเก้ สมควรได้รับโอกาสลงเล่นอย่างต่อเนื่อง ประเด็นที่ สาม จุดเปลี่ยนสำคัญของฟลอเรนเวียตแม้การทำสองแอสซิสต์ในเกมที่บุกถล่มคู่แข่ง ห้าต่อหนึ่ง จะไม่ใช่จังหวะชี้เป็นชี้ตาย แต่สำหรับฟลอเรนเวียตแล้ว นี่อาจเป็นช่วงเวลาปลดล็อกที่สำคัญในสีเสื้อลิเวอร์พูล ก่อนหน้านี้เขาโชคร้ายหลายครั้ง ที่จังหวะดีๆไม่ถูกแปรเปลี่ยนเป็นประตู จนเหมือนฟอร์มดรอปลง แต่ในเกมนี้ทุกอย่างเข้าที่เข้าทาง เขาจ่ายบอลให้กับโคดี้กักโป ได้ชาร์จจ่อจากหน้าปากประตู และจ่ายอีกลูกให้กับโดมินิกโซบอสไลได้ยิงไกลจากนอกกรอบเขตโทษ ทำให้ลิเวอร์พูลบุกไปถล่มไอแทรคแฟรงก์เฟิร์ต ห้าประตูต่อหนึ่ง ฟอร์มโดยรวมของแข้งเยอรมันวัย ยี่สิบสอง ปี อย่างน่าประทับใจ และแฟนบอลหวังว่านี่จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขามีชื่อบนสกอร์บอร์ดบ่อยขึ้นทั้งในแง่ของประตูและแอสซิสต์ประเด็นที่สี่ลูกตั้งเตะที่กลับมาทำงานอีกครั้งอาร์เนอ สล็อตเคยพูดชัดว่าเขาไม่ต้องการให้ลิเวอร์พูลสร้างเกมรุกโดยพึ่งพาลูกตั้งเตะเหมือนอาร์เซนอลเพราะอาจลดความหลากหลายของเกมรุกลงแต่ปัญหาก็คือหงแดงลิเวอร์พูลเองกลับทำผลงานลูกตั้งเตะได้แย่เกินไปในฤดูกาลนี้จนผู้จัดการทีมถึงกับพูดถึงเรื่องนี้หลายครั้งต่อสื่อซึ่งดูเหมือนเป็นการกดดันแอรอนบิกโค้ชลูกนิ่งของทีมโดยตรงอย่างไรก็ตามเกมนี้อาจช่วยลดความกังวลลงได้บ้างเมื่อทั้งเวอร์จิลฟานไดและอิไบมาโกนาเต้ช่วยกันโขกทำประตูจากลูกเตะมุมได้อย่างเฉียบขาดช่วยทีมพลิกจากหนึ่งประตูหนึ่งเป็นสามต่อหนึ่งในช่วงเวลาสั้นๆลิเวอร์พูลไม่จำเป็นต้องเป็นอาร์เซนอลเวอร์ชันลูกนิ่งแต่การมีอาวุธเด็ดแบบนี้มากขึ้นก็คงไม่ใช่เรื่องเสียหายแน่นอนประเด็นที่ห้าอาการบาดเจ็บของแบ็คขวาอย่างเยเรมี่ฟิมปงน่าเป็นห่วงเมื่อมองย้อนดูประวัติอาการบาดเจ็บของเขาเยเรมี่ฟิมปงจะเห็นว่าเขาเป็นนักเตะที่ร่างกายค่อนข้างแข็งแกร่งไม่ค่อยเจ็บหนักมาก่อนสมัยอยู่กับเซลติกเขาพลาดการลงสนามเพียงเกมเดียวในรอบสิบแปดเดือนและตลอดระยะเวลาสี่ปีครึ่งกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเขาเจ็บยาวเพียงแค่ครั้งเดียวพลาดการลงสนามสิบเอ็ดนัดจากปัญหาอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าแต่ตอนนี้เขาย้ายมาลิเวอร์พูลได้แค่ห้าเดือนกลับต้องพักเป็นครั้งที่สองแล้วซึ่งถือว่าน่ากังวลไม่น้อยโดยเฉพาะเมื่อเขายังไม่ได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่องในฤดูกาลแรกนี้การบาดเจ็บซ้ำอาจกลายเป็นอุปสรรคสำคัญต่อการปรับตัวกับความเข้มข้นของพรีเมียร์ลีกอังกฤษสรุปลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของอาร์เน สล็อตเริ่มส่งสัญญาณเชิงบวกอีกครั้งโดยเฉพาะฟอร์มของฮูโก้เอกิติเก้และฟลอเรนเวียตที่เริ่มเข้าที่เข้าทางแต่ยังมีโจทย์เรื่องระบบการเล่นและการบาดเจ็บของเยเรมี่ฟิมปงแบ็คขวาให้ต้องติดตามกันต่อไปว่าจะส่งผลต่อความต่อเนื่องของทีมมากน้อยแค่ไหนในช่วงโปรแกรมนัดถัดไปมาต่อกันที่ข่าวต่อไปครับอเล็กซานเดอร์อิซักบาดเจ็บโคนขาหนีบอาร์เนอร์สล็อตยอมรับว่าน่าเสียดายมากอาร์เนอร์สล็อตยืนยันว่าอเล็กซานเดอร์อิซักมีอาการบาดเจ็บบริเวณโคนขาหนีบหลังถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงพักครึ่งในเกมที่ลิเวอร์พูลบุกไปถล่มไอแทคแฟรงก์เฟิร์ตห้าประตูต่อหนึ่งซึ่งเป็นการยุติผลงานแพ้สี่นัดรวดก่อนหน้านี้สล็อตให้สัมภาษณ์กับ ที เอ็น ที Sport หลังเกมว่าเขาต้องออกในช่วงพักครึ่งเพราะรู้สึกเจ็บตรงโคนขาหนีบนิดหน่อยน่าเสียดายจริงๆผมเคยพูดหลายครั้งแล้วว่ามันยากมากที่จะหาจุดสมดุลสำหรับนักเตะที่เพิ่งพักไปนานถึงสามเดือนเราพยายามค่อยๆปล่อยให้เขากลับมาลงสนามทีละนิดแต่พอใช้งานสองเกมในสามวันเขาก็รู้สึกตึงตรงนั้นอีกครั้งอาร์เน สล็อตยังเสริมในห้องแถลงข่าวว่าเขาไม่ได้อยู่ในโซนแดงนะเราคิดว่าเขาพร้อมแล้วแต่ในระดับนี้มันมีเส้นบางมากระหว่างฟิตเต็มร้อยกับเสี่ยงบาดเจ็บผมหวังว่ามันจะไม่หนักถ้าต้องพักหลายสัปดาห์มันจะทำให้เขาต้องเริ่มใหม่อีกครั้ง ภาพรวมความฟิตของอเล็กซานเดอร์ อิซักเพิ่งกลับมาลงสนามเต็มรูปแบบหลังพัก สาม เดือน จากอาการบาดเจ็บก่อนเปิดฤดูกาล ช่วง สิบเก้า วันที่ผ่านมาเขาลงเล่นไปแล้วถึง ห้า นัด สโมสรและทีมชาติ ซึ่งถือว่ามากเกินไปสำหรับนักเตะที่เพิ่งหายเจ็บ เกมกับไอทรัค แฟรงค์เฟิร์ตเป็นการออกสตาร์ทนัดที่ สอง ภายใน สี่ วัน แม้จะไม่มีสัญญาณว่าเป็นอาการบาดเจ็บที่รุนแรง แต่จากคำพูดของอาร์เนอ สล็อตแสดงให้เห็นว่าทีมแพทย์ของสโมสรจะต้องประเมินละเอียดก่อนเกมพบกับเบรนท์ฟอร์ดสุดสัปดาห์นี้ อีซักถือว่าเป็นตัวความหวังสูงสุดของลิเวอร์พูลในยุคของอาร์เนอ สล็อตเขาเป็นศูนย์หน้าที่เล่นได้ทั้งเข้าพื้นที่ลึกและเชื่อมเกม แต่ปัญหาใหญ่ก็คือความฟิตที่ยังไม่คงที่ สิ่งที่อาร์เนอ สล็อตพูดถึง balance คือหัวใจของทีมชุดนี้ในตอนนี้ หากใช้งานมากเกินไป เสี่ยงบาดเจ็บซ้ำ แต่ถ้าไม่ใช้งานเลยก็อยากจะคืนฟอร์ม และหาจังหวะในเกม ดังนั้นการที่ฮูโก้ เอกิติเก้ยิงประตูและเล่นได้ดีในเกมนี้ จึงอาจช่วยลดแรงกดดันของอเล็กซานเดอร์ อิซักชั่วคราว และเปิดโอกาสให้เขาได้พักเต็มที่ คาดการเบื้องต้น หากเป็นเพียงอาการตึงกล้ามเนื้ออเล็กซานเดอร์ อิซักอาจพักเพียง หนึ่งถึงสอง เกม ราวๆ เจ็ดถึงสิบ วัน แต่หากตรวจพบว่ามีการฉีกขาดของกล้ามเนื้อบางส่วน เขาอาจจะต้องพัก สามถึงสี่ สัปดาห์ และพลาดเกมสำคัญก่อนพักเบรกทีมชาติในเดือนพฤศจิกายน และนี่คือสรุปข่าวสารความเคลื่อนไหวของสโมสรลิเวอร์พูลประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เพื่อนๆที่เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ สามารถให้กำลังใจผมได้โดยการกดติดตามช่อง Friday Liverpool Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ร่วมเดินทางไปกับผมให้ได้ หนึ่งหมื่น ซับสไครบ์ กราบขอบพระคุณมากๆครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ